เออนี่นะครับหลังจากที่เราเคยสอน ไอ้กลมๆเนี่ยนะครับไหนเนฟอ่ะกลมๆหน่อยกลมๆหยอดหยอดรูยังไงเก่งมากครับ เก่งมากครับเก่งมากครับนะครับต่อไปเราก็จะมาสอนอันที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นะครับสี่เหลี่ยมนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ เนฟอ่ะ สี่เหลี่ยมหยอดไงสี่เหลี่ยมหยอดไง ดีดีหยอดสี่เหลี่ยมให้ได้แล้ว เอาใหม่แล้วหยอดให้ได้แล้วสี่เหลี่ยมอ่ะหยอดไง
ยิ้มก่อนแล้วยังไม่ลงเลยเหรอ
แล้ว หยอดไงสี่เหลี่ยมหยอดไงครับเอาใหม่แล้วสี่เหลี่ยมหยอดไง เนฟแล้วสี่เหลี่ยมหยอดไงครับ เก่งมากครับเก่งมากครับ
เก่งมากมา กครับไอ้หยอดลงแล้ว
เออ เออตบมือเก่งๆเออเก่งมากครับเก่งมากครับ
เอ่อ อ่ะอีกอันหนึ่งค่ะเหรอ อันในมือนั้นไม่หยอดนะ
เดี๋ยวสักพักก็จะ สอนสามเหลี่ยมนะครับตอนนี้เราสอนแค่สี่เหลี่ยมกับวงกลมก่อนนะครับ
สามเหลี่ยมนะ
ใช่ไหมครับเนฟ มองพ่อก่อน เอ้
ยิ้มอมยิ้ม
ใครชื่อเด็กชายเนฟหันมาหาพ่อหน่อยสิครับเอ้เก่งครับ